ถ้าต้องพูดถึงเกม sandbox ยอดนิยมขวัญใจเด็กไทยและคนทั่วโลกแล้ว ชื่อของเกม Minecraft นั้นจะต้องเป็นอันดับแรกๆที่เพื่อนๆจะนึกถึงกันอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้จากเกมชื่อดังยอดนิยม ในที่สุดก็ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาทำเป็นภาพยนตร์แบบเต็มรูปแบบ ในแบบ Live Action เพื่อเอาใจแฟนเกมเมอร์ทั้งหลายได้สักที แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้น เพราะตัวอย่างภาพยนตร์ที่ออกมาล่าสุดกลับโดนโถมใส่เข้าแบบยับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ทางค่ายชื่อดังระดับแนวหน้าอย่าง Warner Brothers ได้ทำการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ Minecraft ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากสุดยอดเกม sandbox ยอดฮิต ระดับโลกอย่าง Minecraft ที่หลายคนรู้จักกันดี และการเปิดตัวตัวอย่างภาพยนตร์ในครั้งนี้ มันก็ได้รับความสนใจจากเหล่าเกมเมอร์และผู้ชมทั่วโลกเป็นอย่างมาก ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกม sandbox ที่มีผู้เล่นหลายล้านคนทั่วโลก และมีคนมากมายที่หลงใหลเจ้าเกมนี้กันแบบหัวปักหัวปำมันก็ไม่แปลกเลยที่เกมเมอร์ทั่วโลกจะให้ความสนใจและคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังไงก็ตามพวกเขากลับต้องเจอกระแสลบอย่างหนักแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรียกได้ว่าโดนถล่มแบบยับๆมองดูจากกระแสตอบรับของตัวอย่างที่ออกมา ผู้ชมฝั่งที่รู้สึกตื่นเต้น ต่างก็ออกมาชื่นชมการที่ภาพยนตร์ยังคงสไตล์แบบบล็อกแบบเหลี่ยมๆของ Minecraft เอาไว้แบบครบถ้วน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้า trailer อันนี้แสดงเห็นถึงฉากการผจญภัยในโลกที่คุ้นเคยกับผู้เล่น ยกตัวอย่างเช่น การต่อสู้กับซอมบี้ และการเจอกับเหล่าพิกลิน ที่แฟนในเกมจะรู้จักกันเป็นอย่างดี พวกเขายังมองว่าการที่ Warner Brothers ตัดสินใจที่นำเสนอเกมนี้ออกมาในรูปของภาพยนตร์ ก็อาจจะทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ และการเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ดูสนุกสนานและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ตามในทางตรงกันข้าม ฝั่งที่ไม่พอใจก็ได้มีมากกว่าเป็นหลายเท่าตัว อย่างแรกเลยพวกเขามองว่าการออกแบบบางอย่างในตัวอย่างหนัง ยกตัวอย่างเช่น เจ้าแกะตัวน้อยที่โคตรดูประหลาด หรือไม่ก็มีรูปร่างสัตว์บางชนิดที่ดูน่ากลัวเกินไป แต่ว่าเขารู้สึกไม่ชอบมันเอาซะเลย แถมการออกแบบภายในหนังก็ดูจะไม่ค่อยสอดคล้องเข้ากับสไตล์เกมที่พวกเขาคุ้นเคยเลยแม้แต่นิดเดียว ยกตัวอย่างเช่น การออกแบบ costume ตัวละครภายในเกมก็ดูแปลกตาและค่อนไปทางแย่ จนหลายคนอาจจะคิดลากยาวไปถึงประเด็นของความหลากหลายอีกหรือเปล่า เพราะลายเซ็นอะไรแบบนี้มันชัดเกินไปจากหนังและวิดีโอเกมที่เกมเมอร์และผู้ชมส่วนใหญ่กำลังให้ความสนใจและด่ากันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ยังมีเรื่องของความไม่สมเหตุสมผลต่างๆภายในตัวอย่างที่ทำออกมาอีก อย่างเช่นทำไมซอมบี้หมูพิกลินที่จะเจอได้แค่ในนรกเท่านั้นถึงโผล่มาบนโลกเบื้องบนไหนจะมีเรื่องของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่มีขนาดใหญ่เกินไปยังมีเรื่องของความไม่สมเหตุสมผลบางอย่างที่พอดูแล้วก็รู้สึกเอียงวะเอามากๆ ยกตัวอย่างเช่นทำไมแก๊งพิกลินถึงได้ออกมาบุกหมู่บ้านวิลเลเจอร์แบบนี้ แทนที่มันจะเป็นพวกวินดิเคเตอร์ ซึ่งถ้าได้ลองมองจากภาพรวมทั้งหมดแล้ว มันก็ดูเหมือนกับเอาเกม Minecraft มาลง mod สมจริง มาทำเป็นหนังแบบด่าๆเท่านั้น แถม ซี จี ทำออกมาได้โคตรจะลอยตั้งหาก เรียกได้ว่าจอออกมาด่ากันเรียงเป็นข้อๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีความกังวลเพิ่มเติมอีกว่า เนื้อหาภายในหนังเรื่องนี้อาจจะไม่สามารถทำให้โลกของ Minecraft ดูสมจริง หรืออาจจะไม่สามารถคงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเกมเอาไว้ได้ โดยเฉพาะการดัดแปลงเกมที่มีเนื้อเรื่องตายตัวอย่าง Minecraft ให้กลายเป็นภาพยนตร์เต็มรูปแบบ ก็อาจจะทำให้ความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้หายไปอีกด้วย ถ้าได้ลองส่องความคิดเห็นจากชาวต่างชาติหลายคนก็จะเห็นได้เลยว่า พวกเขาไม่โอเคกับตัวอย่างที่ได้ดูไปมากจริงๆ บางส่วนถึงก็พูดกันเลยว่านี่กำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่า ไม่ก็ให้ Warner Brother กลับไปคิดใหม่อีกครั้ง โดยการเล่นมุกว่า เอ็งเอาตัวอย่างหนังนี้กลับไปโละทิ้งบนโต๊ะ Minecraft เลยนะ บางคนก็ออกมาพูดกันตรงๆเลยว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้เลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่ากระแสคือแตกแยกไปสองฝั่งจริงๆ หลังจากที่ตัวอย่างหนังเรื่องนี้เปิดตัวไปได้เพียงแค่ไม่กี่วัน กระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นต่างๆก็ยังคงร้อนแรง ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่มแฟนๆบางกลุ่มเริ่มมองว่าภาพยนตร์ Minecraft ควรจะดัดแปลงไปทำเป็นแอนิเมชันแบบเต็มตัวมากกว่าที่จะเป็นภาพยนตร์แบบคนแสดง เวลาผ่านไปเรื่อยๆ หลังจากที่ตัวอย่างหนัง Minecraft ฉบับคนแสดงเปิดตัวมาได้เพียงแค่ สาม วัน ก็ได้มีแฟนๆในกลุ่มที่ไม่พอใจในตัวอย่างหนังเรื่องนี้ ลงมือสร้างตัวอย่างใหม่ของ Minecraft ออกมาในรูปแบบของแอนิเมชันเต็มตัว ตามที่พวกเขาคาดหวังกันไว้ ซึ่งมันก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมจากแฟนเกมจำนวนมาก ซึ่งกระแสของ trailer อันใหม่ที่ทำเป็นแอนิเมชันก็ดังระเบิดมาถึงบ้านเราด้วยเหมือนกัน หลายคนต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะมาก เพราะมีหลายคนรู้สึกไม่เห็นด้วยที่ทำออกมาแบบแอนิเมชันบางส่วนก็บอกว่าถ้าทำออกมาแบบนี้เขาก็จะไม่ดูมันเหมือนกัน แบบคนแสดงน่ะมันดีแล้วไม่ใช่หรอ เอะอะอะไรก็จะเอาแต่แอนิเมชันเห็นได้ชัดเลยว่าในบ้านเราเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า คนเขาไม่พอใจในส่วนไหนของภาพยนตร์ตัวนี้กันแน่ หลายคนมองว่าภาพยนตร์ Minecraft ในรูปแบบ Live Action มันเป็นการนำเสนอที่สดใหม่และน่าท้าทายกว่าแอนิเมชันทั่วไปที่มีอยู่มากมายบน YouTube หรือว่า Netflix อยู่แล้ว ถ้าต้องการภาพยนตร์ที่เหมือนกับเกมเป๊ะๆ โดยไม่มีการดัดแปลงอะไรเลย การดู Minecraft Story Mode ใน YouTube ก็เพียงพอแล้วไหม พวกเขาคิดว่าการที่จะสร้างภาพยนตร์แบบ Live Action ออกมา แต่ไม่ต้องการใช้คนจริงๆ มันก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกับตัวแนวคิดของการสร้างภาพยนตร์ในรูปแบบนี้หรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอีกหลายส่วนที่มองว่าแอนิเมชันก็ดูดีกว่าเยอะเลยอยู่ดีนั่นเอง ก็ถือได้ว่าความคิดเห็นบ้านเราก็ยังแตกไปสองฝั่งกันอยู่เหมือนกัน แต่จากกระแสตอบรับที่แตกออกเป็นสองฝั่งแบบนี้ มันก็จะส่งผลต่อทิศทางของภาพยนตร์ในอนาคตได้อยู่ดี ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของภาพยนตร์ Minecraft ที่กำลังตกเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะถึงแม้ว่าตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้จะกลายเป็นที่พูดถึง แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องและความเป็นมาของภาพยนตร์เรื่องนี้สักเท่าไหร่ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวของตัวละคร สี่ ตัวที่ถูกดึงไปยังโลกของ Minecraft หรือที่ถูกเรียกกันว่า Overworld ซึ่งพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรคต่างๆในการผจญภัยครั้งนี้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากสตีฟ ตัวละครเอกของเกม ซึ่งจะคอยนำทางพวกเขาในการต่อสู้กับศัตรูที่คุ้นเคยจากเกมหลัก ยกตัวอย่างเช่นซอมบี้ และก็พิกลิน เพื่อหาทางกลับโลกแห่งความเป็นจริง จากเท่าที่ฟังจากเนื้อหาของเนื้อเรื่องก็เป็นการนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ และการเอาตัวรอด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเกม Minecraft พร้อมกับการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และอารมณ์ขันที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทุกเพศทุกวัย อันที่จริงกว่าที่ Minecraft จะถูกสร้างขึ้นเป็นหนังแบบจริงจังได้ ก็ต้องผ่านอุปสรรคและความล่าช้ามากมาย ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบสอง เป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงแนวคิดในการดัดแปลงเกมยอดฮิตสู่จอภาพยนตร์ แต่กว่าที่โปรเจกต์นี้จะทำการพัฒนาจริงๆ ก็ต้องรอถึงปี สองพันสิบสี่ เมื่อ Warner Brothers ซื้อลิขสิทธิ์เกมนี้มาเพื่อสร้างภาพยนตร์ หลังจากนั้นโปรเจกต์ก็ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่นการเปลี่ยนตัวผู้กำกับหลายครั้ง และความล่าช้าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้การถ่ายทำต้องเลื่อนออกไปอีกครั้ง เมื่อถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์ Minecraft ก็เริ่มการถ่ายทำอย่างเป็นทางการ ภายใต้การกำกับของ จาเรต เฮส ชายที่มีความตั้งใจที่จะนำเสนอความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของเกม Minecraft ให้ออกมาเฉิดฉายบนจอภาพยนตร์ได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ก็ยังมีการดึงนักแสดงชื่อดัง อย่างเจสันโมโมอา และแจ็คแบล็กเข้ามาร่วมแสดงในบทบาทที่สำคัญอีกด้วย ทำให้โปรเจกต์นี้เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในวงการภาพยนตร์และวงการวิดีโอเกม อย่างไรก็ตาม Minecraft แม้จะเป็นแบรนด์เกมที่ผู้เล่นจำนวนมหาศาลทั่วโลกเล่น แต่มันก็ไม่ใช่เกมที่มีโครงเรื่องชัดเจน เหมือนกับเกมอื่นที่ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ทำให้การดัดแปลงภาพยนตร์อาจต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก ยิ่งเป็น live action ก็ยิ่งน่าเป็นห่วงในหลายๆด้าน เพราะว่าเจ๊งกันมานักต่อนักไม่รู้ตั้งกี่ราย นอกจากนี้เองตัวอย่างหนังของ Minecraft ที่ถูกปล่อยออกมา มันก็ค่อนข้างที่จะสั้น ดังนั้นการตัดสินคุณภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันก็อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่า แฟนๆหลายคนอาจจะยังคงต้องการเห็นเนื้อหาที่มากกว่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นจะสามารถถ่ายทอดจิตวิทยาของเกม Minecraft ออกมาได้อย่างเต็มที่ ล่าสุดด้วยกระแสตีกลับที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลให้ยอดกด dislike ของ A Minecraft Movie พุ่งทะลุเกิน หนึ่งจุดสี่ ล้านครั้งเข้าไปแล้ว ยังมีอีกนะครับ เพราะยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า Warner Brothers นั้นได้เริ่มดำเนินการยื่นข้อเรียกร้องด้านลิขสิทธิ์กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่ออกมาพูดถึงกับตัวภาพยนตร์ Minecraft ในด้านลบ โดยเฉพาะการพูดถึงตัวอย่างหนังที่รับคำวิจารณ์อย่างหนัก นอกจากนี้ก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมอีกว่ามีการตัดเสียงบางส่วนในวิดีโอที่พูดถึงหนังเรื่องนี้ ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวอย่างภาพยนตร์โดยตรงอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจในหมู่ครีเอเตอร์และแฟนๆของ Minecraft เป็นอย่างมาก เพราะว่าการกระทำของพี่แกในครั้งนี้มาเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการวิจารณ์ของเกมเมอร์และคนทั่วไปนั่นเอง เท่าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แล้วจริงๆล่ะครับ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วล่ะครับว่าจะมองภาพยนตร์ Minecraft ในครั้งนี้เป็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ